มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผมพบกับคุณชาวลิตนะครับ คุณชาวลิตขึ้นอะไรเอ่ย เปิดเบี้ยตัวนี้คือ อะไรครับโคนซ้ายเหรอ ทำไมเขาเปิดเบี้ยตัวนี้ก็เปิดผิดหรือเปล่าครับเนี่ย มันทรงหมากอะไรเอ่ย ผมกินเปิดเลยนะ ขึ้นไป ได้ครับได้อย่างนี้ดีเลย นะครับขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปอีกนะ ขึ้นไปเลยนะครับ ม้าเขาเป็น เกมรับใช่ไหมขึ้นไปอีกผมให้เขากินเม็ดเลยนะเนี่ย มาทางนี้ถ้าคุณก็ไปทางนู้นเรามาทางนี้ ขึ้นให้ครบก่อนนะครับ ครบองค์ก่อน ให้กินเลยนะครับไม่มีปัญหาเชิญรับประทาน ตามอัธยาศัยครับ ถ้าเรากิน ไม่กินนะครับปล่อยไปอีกตามยถากรรม เอาเม็ดขึ้นกินขึ้นไปเลยนะ เปิดหน้าบ้านแล้วตอนนี้หน้าบ้านเปิดแล้วอ่ะ หน้าบ้านเปิดแล้วครับต้องลุยนะครับ กินไปครับ เอาอะไรกินขึ้นมา เขาต้องเอาเบี้ยกินอยู่แล้วครับเปิดหน้าบ้านไป เอา ถ้าถึงกินขึ้นมาครับผมก็อย่างนี้เลยไหมโอ้ไม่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 อย่างนี้ไปก่อนครับอย่างนี้ไปก่อน คุณเขาต้องหลบนะ คุณเขาหลบผมมานี่เลยครับ กดไว้อีกทีหนึ่ง ผมให้กินเลยนะครับ ผมให้กินไปเลยเนี่ยให้กินเลยนะ เจาะเก่ง นะครับคุณ ชวลิตนะครับ โอ้แต้ม 1,583 นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับแต้ม เยอะเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างนะครับ เฮ้ยทำไมเขาไม่กินวะ <laughs> ลุกเข้าไป ฉันต้องการให้เธอกินเธอต้องกินดิ กลับมาทางนี้ครับ เฮ้ยทำไมเขาไม่กินวะ ใช่ไหมเขาต้องกินนะครับตามหลัก เขาจะมาปล่อยปละละเลยไม่ได้นะ โอ้ยไปกินตัวนู้น ไปไปไป หาเรื่องใส่ตัว อันนี้ไม่ได้ครับเขาพลาดแล้วผมว่า เขายังไม่แก้ ขุนที่อยู่ตอนนี้ผมนึกว่าเขาจะต่อเรือนะเขาไปกินเบี้ย นี่ครับผมกินตัวนี้อ่ะ แล้วผมกินตัวนี้อ่ะ ต้องมากินให้กินสักตัวแหละ เขาต้องกินต้องกินครับต้องกินมา นี่ครับให้เขากินตัวนู้นไป ต้องทำการบุกอย่างรุนแรงมากนะ มันติดที่ตัวนี้เองนะพูดถึงใช่ไหม มานี่ กินกินเหรอมากิน นะครับ ทำอะไรอ่ะ ลูกคาดเหรอ เราทำเป็นมองไม่เห็นไปก่อนนะ อย่างนี้แล้วกันนะ ก็มันเรามีเรือผูกอยู่ไม่ใช่หรอวะ ถูกไหมเรือมันผูกอยู่เนี่ยมันจะไปฟรีได้ยังไงอะ โอ้โหเราโดนตัวนี้ใช่ไหมจริงผมกะจะเปิดลุกอยู่แล้วนะทั้งนั้นนะ ก็เลยได้ใช้เขาก็เลยได้แต้มนี้ไปนะพูดถึงเอ้ย เขาก็เลยได้แต้มนี้ไป นะครับ ลุกครับ กลับมาผูกกันไม่ได้นะ แต่ครั้ง เอ้าอะไรวะน่ะ ไปทางนู้นครับ หลบมาก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะลุกเรา นะม้าเรามันยืนดีครับเป็นผมเป็นหมากแดงนะผมได้กินเม็ดกินนี้ให้หมดก่อนเพราะว่า แดงยังไม่จนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ลุกเข้าไป แดงยังไม่จนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเดินเองจะจนเองเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว <laughs> เอาม้าผมยืนดีด้วยนะ ม้าผมยืนดีด้วยเว้ยเฮ้ย เอาสิจนเลยรู้ว่าเนี่ย เอาตายหาแล้วกินตัดม้าเร็ว ต้องกินตัดม้าเท่านั้นนะครับไม่งั้นจะเหงานะบอกให้ สถานการณ์ไม่ดีนะครับหมากแดง ต้องกินตัดมาครับแล้วก็ เสมอ นะครับ เสมออยู่แล้วเพราะว่าเหลือเรือคนละลำถึงเขาจะมีเบี้ยมากกว่าเดี๋ยวผมตามเก็บกินหมดอะ เขาก็กินของผมผมก็กินของเขาครับ คือถ้าเหลือเบี้ย2ตัว มันก็โอกาสไล่มันก็มีไงแต่นี่พอผมกินตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเขาต้องการแพ้แล้วครับถ้างั้น เขามองเขาอ่านแต้มไม่ออกนะครับ แพ้แล้วครับ เนี่ยครับผมมาเรือลุกซ้ำไงเขามองไม่เห็นแต้มนี้นะครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับ มาครับ มาพบกับเกมที่2นะเกมนี้พบกับคุณ ปิ๊ก บิ๊ก <laughs> จะปีกไก่ก็ไม่ปีกไก่นะครับปิ๊กไก่เหรอ เรียกคุณไก่ก็พอนะครับ จะได้ไม่ต้องไอ้นี่นี่ผมให้เขารอทิ่มเบี้ยสูงเลยนะ ไม่ทิ่มใช่ไหมครับ ว่าผมเป็น รอบนี้ผมเป็นแมงทับนะครับ แมงทับมาแล้ว นะครับ มาเลยครับ ให้กินพร้อมให้กินนะ เชิญกินได้ตามอัธยาศัยนะครับ มา ทิ่มครับ สนใจอะไรทั้งนั้นแหละกินเข้าไป ขึ้นไปเนี่ยไล่ไปเลย นะครับ ใช่ใช่ใช่มันต้องอย่างนั้นนะครับ นี่เลยครับ เปิดบ้านให้กินกันไปเลยนะ เธอไม่กินฉันกิน นะ ต้องเลือกมาครับ ต้องเลือกมาว่าจะกินตัวไหน นะครับ ถ้ากินตัวนั้นผมไม่กินได้ไหม ผมกินตัวนี้ได้ไหมอ่ะ ผมยอมเสียเลยนะ ม้าหนึ่งตัวเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้างั้นผมกินเนี่ยครับ ผมเปิดลูกได้ไหมกินเปิดลูกได้ไหมไม่กินดีกว่านะครับ ผมมานี่ครับ เปิดลูกทางนี้ ให้มาอยู่ของมันดีๆ ก็ดีอยู่แล้วนะ นะครับผม ถามว่าผมทำเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ปิดลุกด้วยฮะ ปิดลุกเดินตัวนี้จ้า แลกกันให้หมด กินตัวนี้จ้า เข้าทางผมสิครับ ถ้าอย่างนั้น คุณปีกไก่นะครับ บี บี ปีก โอ้ย ปีก คุณปีกไก่อะครับ ภาษาถิ่นของ ภาคไหนนะครับ พอดีผมไม่ทราบนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ปีกไก่เหน็บหลังนะครับ เหน็บไว้ข้างหลังทำไมครับ เวลาหิวก็ออกมากินใช่ไหมครับ ผมต้องกินนะครับ มันคุ้มนะครับ อ้าว ลุกเข้าไป อย่าทะลึ่งกินมานะครับน่ะ บอกให้ว่าเศร้านะ แหม ทำไมอะครับ ต่างคนต่างไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม มานี่ อยากกินเหรอเบี้ยเราจะเอาอยู่ไหมไม่อยู่เขามีม้าด้วยนะ พูดถึงนะ เรามานี่ดีกว่านะครับ มันดีกว่าคุยอ่ะนะพูดถึง เกมนี้เราก็เป็นรองเขาอยู่นะเนี่ยตอนนี้ นะครับ ไม่สนนะครับมาทางนี้ก่อน ปิดไว้ไม่ต้องขึ้นกันนะครับ ก็ยังทำอะไรเราใดๆไม่ค่อยได้นะ ทำอะไร อะไรใดๆเราไม่ค่อยได้แต่เขามีม้าไง นะ แล้วก็เดินไม่ได้ครับแล้วก็จะเดินตักแท็กตักแท็กอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ต้องให้เขาขึ้นมาทำอะครับตอนนี้หมากผมบุกไม่ขึ้นแล้วนะ เพราะว่าเบี้ยข้างเราก็ตายด้วย นะครับเห็นไหมเบี้ยข้างก็ตายด้วย ผมต้องต่อเนี่ยครับต่อ กันไปเลย ให้มันจบๆนะยอม ดีกว่าฟรีอ่ะก็ฟรีอ่ะครับพูดง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวเดินไปให้เขากินนะ ผมกินตรงนี้ครับ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลุกกินม้าเขานะเขาน่าจะมองเห็นนะครับแต้มเขา เห็นไหมแต้มเขาเดินดีเนี่ยลุกเข้าไป แต้มเขาเดินดีนะครับแบบ เขาทันนะครับพูดง่ายๆเราจะกันอยู่ไหมอ่ะเนี่ยไม่น่าจะอยู่นะ เรื่องดีมากเลยนะครับคุณ ไก่ไก่เนี่ยครับ <laughs> ขออนุญาตเรียกไก่ไก่นะ <laughs> บอกเลยว่าเหนื่อยครับ เขาก็ไม่ให้เราทะลุหลังด้วยนะเหมือนเขาก็รู้นะ แต่ตอนนี้เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับลุกเราเราก็ลงนะเราไม่สนใจนะครับ ต่อเราเหรอ อ๋อต่อเรานี่เองครับต่อเราขึ้นครับ นะครับ ต่อเราขึ้นนะครับถ้ากินเราลุกก่อนนะ ลุกก่อนแล้วเราค่อยกินคืนนะเขารู้ครับเขารู้ เนี่ยเรายังลุกได้อีกเอาดิ ไม่ได้แล้วครับอ๋อได้อยู่นะ เขาไม่กล้ากินหรอกครับม้ามันฟรีอยู่เขาก็รู้ นะ เขาก็รู้ถ้าเขากินชุดนี้ใช่ไหมถ้าเขากินเบี้ยหงายผมไปผมลุกกินม้าผมได้เบี้ยอีกตัวหนึ่งแต่ผมจะเหลือแค่ หนึ่ง เหลือหนึ่งโคนซึ่งโคนก็ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะครับนาทีนี้ อันนี้เขาต้องหลบม้าละ นะเขาต้องหลบม้ามาตาลุกด้วยเว้ยเฮ้ย ลุกกินนี่ด้วยว่ะ ลุกกินอ๋อยังลุกเราไม่ได้นี่หว่า ใช่ไหม ยังลุกเราไม่ได้อ๋อแต่เขากินตัวนี้เราไงพูดถึงนะ เราให้เขากินไปนะพูดถึง แล้วก็ลุกไปก่อนครับ ตามขึ้นไป พอลุกเราก็หลบมานี่นะมันจะโดนตาคาดมาอุ้ย ยอมครับ ลุกกินเรือผมแล้ว โอเคนะครับเฮ้ย จริงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาดีๆสิ เฮ้ยปกติเขาจะเห็นทุกแต้มนะครับเฮ้ยทำไมเขาไม่เห็นแต้มนี้อ่ะ เขาลุกกินเรืออ๋อหรือว่าเขาจะอ่อยผม เหรอ งงมากเลยทำไมทำอย่างนั้นนะครับ ใช่ไหม พูดถึง ผมลงมาครับ เขาไม่เห็นจริงเหรอ ผมว่าจะกดยอมแพ้อยู่แล้วนะครับ อ๋อกลัวเกมจะจบไวใช่ป่ะ อย่างนี้เลยได้ไหม เนี่ย แลกเรือเลย เฮ้ยพลาดอีกแล้ว ไม่พลาดนะครับเพราะว่ามันเปิดลุกไง แต่ตอนนี้จะโดนจะคาดแล้วนะ กันลุกไว้ก่อนนะอ๋อลุกตาล่างได้อีกนะไม่เป็นไรครับ ดีนะกินเปิดลุกได้เขาคงจะคาดการผิดไปนิดนึง นะครับ เขาคงจะคาดการผิดไปนิดนึงอะครับ อันนี้ผมไม่ไปลุกเขาไหมไม่ลุกนะผมไม่ลุกผมไปต่อนี่เลยนะครับ ให้เขาเป็นเบี้ยเทียมเบี้ยผูกเบี้ยอะไรก็ว่ากันไป นะ เพราะว่าเขาก็เหลือหนึ่งม้าหนึ่งเบี้ยใช่ไหม ผมลุกมาตามนี้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาลุกต่อเนื่องอ่ะเราต้อง หลบตาลุกเขาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับเสมออีกครับเจอคุณปิ๊กไก่นี่เสมอ เสมอบ่อยมากนะผมจำได้นะครับ หรือเปล่าวะ <laughs> มีอะไรไกลๆอีกไหมครับผม ผมยังไม่เคยเจอ KFC นะครับไก่ KFC อ่ะ ต้องกินนะครับ ผมลงไปตาล่างนู้นแล้วกันนะ เหนื่อยครับต้องเหนื่อยครับให้เขาลุกกินไปนะ ให้เขาลุกกินไปนะครับ เขาไม่กินด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้โหทำไมที่อย่างนี้มองเห็นเมื่อกี้แต้มผมโดนลุกกินเรือแพ้ถึงกับแพ้นี่เขามองไม่เห็นเหรอครับ ทำไมอะครับ เพราะอะไรเพราะอะไร อยากรู้ อยากรู้ว่าเพราะอะไรครับ ผมลุกเลยนะถ้าอย่างนั้นนะ กินตัวนี้ครับ ก็กินไม่ได้หรอก อ๋อไม่ให้ออกนะครับมานี่มา ไม่ออกก็ไม่ออก ให้ลุกกินไปเลยนะ มา มา กลับมาครับ มานี่จ้า ห่วงเพี้ยตัวนี้กันใช่ไหม มานี่ครับให้เขากินไป แล้วก็ขึ้นไปอะครับ ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปอีก ให้ลงไปน่ะ ไป กินตัวนี้ได้แล้วนะ ก็น่าจะเสมอแล้วล่ะครับ อุ้ยตกใจนึกว่าคาดไปตายหาแล้ว <laughs> ตกใจนะครับ นึกว่าตาคาด มา ขอเสมอก็ได้ครับไม่เป็นไร ผมมานี่นะ ผมมานี่นะครับ ผมลุกเลยเฮ้ยเปิดลุกเหรอเฮ้ย เปิดลุกกลับมาครับไม่ใช่เปิดลุกปิดลุกกลับมาทางนี้ครับ มานี่จ้า กินได้เลยครับ มานี่ให้ลุกต่อไปลุกต่อเนื่องครับลุกไปลุกมานะครับไม่สนใดๆทั้งนั้นแหละครับ ไล่กันเหนื่อยนะมานี่ ขึ้นไป เออมาติดนี่ครับ ไปนู่นครับไปนู่นไปนู่น ไม่นะครับเสียเวลานะครับไม่ลุกนะครับเสียเวลา ปิดไว้นะครับ มานี่จ้ะ ก็มา ลุกเข้าไป กลับเข้ามา ลุกเข้าไป กลับเข้ามา โอเคนะครับเสมออีกแล้วเหรอครับขอบคุณครับ